กลับมาเจอกับเราซูนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราซูนุ่นจะมาสอนในเรื่องของตัวเลขนะคะ หลักหน่วย หลักหน่วยก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลย เลขที่ 1 นะคะ อันนี้เนาะเราซื้อให้น้องจดลงในสมุดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้จดน้องจดหน้านี้ลงในสมุดได้เลยนะคะ เราซื้อเว้นกี่ช่องน้องก็เว้นเท่านั้นทำตามเหมือนเราซื้อทุกอย่างเลยนะคะ เอามาเริ่มกันเลยเลข 1 ก็คือ e e แปลว่า 1 นะคะ ต่อไป 二 二 2 三 三 3 四 四 4 五 五 5 六 六 6 七 七 7 八 八 8 九 九 9 10 10 10 อันนี้คือวิธีการนับเลขนะคะ แบบคนจีนนะคะ เด็กๆลองทำตามดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 ทีนี้นะคะมาร่วมคิดลองทำดูนะคะ เด็กๆเห็นรูปหัวใจกี่ดวงคะ คำตอบก็คือ นี่
Wow.
ว้าว เลข 2 นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ไอศครีมมีกี่แท่งคะ และใช่ค่ะ
Wow.
4 แท่งนั่นเอง มาดูข้อต่อไปนะคะ ดอกไม้มีกี่ดอกคะ คำตอบก็คือ
Wow.
6 ดอกค่ะ มาดูข้อต่อไป หมดแล้ว มาดูแบบฝึกทักษะนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลขภาษาจีนและพินอินให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อ 1 มีดอกไม้ 一、二、三、四、五 มี 5 ดอกนะคะ น้องก็เขียนตรงนี้เป็นอู่เลข 5 นะคะ และช่องหลังน้องก็เขียนพินอินแบบนี้นะคะ ทำได้ไหมเอ่ย เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆเอามาส่งเราซื้อวันศุกร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เซียเซีย再见同学们。